สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นสัปดาห์ที่ห้าของเราแล้วที่เราถ่ายคลิปนะคะทุกคนวันสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาใช้เงินห้าร้อยบาทนะคะทุกคนเจ็ดวันเราจะทำได้ไหมวันนี้เป็นวัน จันทร์ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเก้านาทีนะคะเรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเราจะไป เดอะอัพกันนะคะไปซื้อของกิน <laughs> Let's go พี่บีมได้มาม่าอันนี้
ใช่
อยู่ <laughs> อย่าเพิ่งทะเลาะกันค่ะเพื่อนๆ
อียังไม่มันเป็นเซียนมาม่านะมันกินมาม่าทุกวันเลย
มานะคะอันละห้าบาท สองอันสิบบาท อ่ะขอบคุณจ้ะ เอามึง ขอบคุณเพื่อนที่ใจดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อ ตอนนี้เราจะไปจากนะครับแล้วเราก็จะไปตลาดน้อยกันไปกินข้าว เจอกันนะครับ เราอยู่ที่ตลาดน้อยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเรามากินก๋วยเตี๋ยว สามสิบห้าบาท ตอนนี้เราเหลือเราใช้เงินไปสี่สิบห้าบาทแล้ว เหลือเงินอยู่สี่ร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะ ก็วันนี้น่าจะไม่ซื้ออะไรอีกแล้วเพราะว่าพกน้ำมาจากห้อง เดี๋ยวถ้าเกิดจะซื้ออะไรอีกก็จะถ่ายให้ดูนะคะ เจอกัน กินก่อนนะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ซ้อมสมงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเรากำลังจะ ไป กับหอกันนะคะเพราะว่าวันนี้คือเหนื่อยมาก สภาพแบบแย่มากนะคะก็วันนี้ใช้เงินไปทั้งหมด กี่บาทเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าใช้เงินไปทั้งหมดกี่บาท ชีวิตหนึ่งวันก็ประมาณนี้นะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เงินแต่ว่าถ้าวันมามอธรรมดาก็ใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะนะคะทุกคนเพราะว่าต้องกินข้าว เจอกันวันพรุ่งนี้วันเปิดบ๊ายบาย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นเช้าวัน อังคารที่สองที่เราถ่าย vlog นะคะทุกคน วันนี้เราจะ เราตื่นตั้งแต่แปดโมงนะคะเพราะว่า เราต้องไปเดินทางไปไม่ใช่ไปเดินทางสิไปเรียนแต่ว่าวันนี้อาจารย์จะให้เดิน ทางไกลนะคะไม่ใช่เดินทางไกลเดินรอบมอ เราจะ ไปซื้อของกินที่เซเว่นนะคะทุกคนเพราะเรายังไม่ได้กินข้าวเช้า เราจะเดินไปรอเพื่อนนะคะด้วยหมวกกันน็อกหนึ่งใบ ก็เดี๋ยวจะซื้ออะไรที่เซเว่นนะคะก็ ด้วยงบห้าร้อยหนึ่งอาทิตย์นะคะจะอยู่ได้ไหม แล้วเราจะมาลองทำกันดูจะประหยัดที่สุดเท่าที่จะประหยัดได้นะคะ เจอกันนะครับที่เซเว่น ยี่สิบสองบาท แล้วเราก็จะเอาน้ำหนึ่งขวดนะคะทุกคน เราจะเลือกที่ ราคาค่ะ หกบาท ดังนั้นก็ต้องกินน้ำเซเว่นเท่านั้นนะคะหกบาท ที่จะไปจ่ายตังค์กัน คืออยากกินนมมากทุกคนแต่ว่า ไม่เอา อันใหญ่มากยี่สิบสองบาท เดี๋ยวเรารอเพื่อนมาเพื่อจะ ไป เรียน กัน ขอตัวไปกินก่อนนะครับ นี้เราก็ อยู่กันที่ ลานอินแปงป่ะ
ที่ ลานอินแปงใช่ทุกคนวันนี้เราจะไปเดินรอบมอของอาจารย์อาร์ตกันนะครับ
มาแล้ว
งงอยู่ว่าเขารู้กูรู้แล้วว่าเขาจะจีบใคร
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ ถูกเราอยู่ที่เล้าไก่กันแล้วนะคะทุกคน คือทางเข้าแบบใหม่ คือเหนื่อยมากเราเดินมาไกลมาก ถูกไหม <laughs> ยินหิวข้าวทุกคน
เหนื่อยมาก ว้าย
ว้าย
นี่เหรอนี่
นี่
คือฝันแล้วคือ เต้ยไม่รู้หรือเปล่า
ถึงแล้ว คือร้อนมาก
ตอนนี้คือเรามากินก๋วยเตี๋ยวปอประทีปกันนะคะ กับเพื่อน ก็คือเรามากินของฟรีกัน คือไม่มีตังค์มีอยู่แต่ว่าเราต้อง
ประหยัดประหยัด
ประหยัดจัดงบประมาณของตัวเองได้
ถูกนะคะ
ใช่ ไอ้แคทก็เช็ค
มันมีฟรี
ไอ้แคทก็เช็คอินไปแล้ว
ได้น้ำเก๊กฮวยฟรี
ในน้ำเก๊กฮวย คือเลิศ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง โอเคค่ะ
มึงถ่ายรูปให้กูหน่อยกล้องสว่างไป เดี๋ยว อันนึงกูจะถ่ายแบบตลกอ่ะ เดี๋ยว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 
วิดีโอหรือกล้อง
กล้องสิ
เอากูอ่านวิดีโออะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
วันนี้อะไรก็ไม่รู้
ร้านข้าวซอยกัน
ตอนนี้ก็คือเราก็อยู่ในห้องค่ะ ก็คือทำคน
ก็ได้ข้าวซอยมาแล้ว น่ากินมาก เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะคะเพราะเราต้องไปเรียนตอนบ่าย ชามนี้ ลืมรายงานว่ามันคือหกสิบบาทนะคะ
ทำแบบ
อืมมันเกิดโจทย์ที่สื่อเองกลับมาตั้งคำถามอะว่าเฮ้ยวันนี้เราเป็น เราเป็น คนที่พาคนดูไปสู่ความจริงหรือเป็นผู้กำกับหนังให้
เราก็ประชุมเสร็จแล้วนะคะทุกคน เรากำลังจะไป ที่ไหนไม่รู้
ต้องส่งที่มาแล้วไม่รู้ว่าจะไปไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนอ่ะ
ก็ยังไม่รู้เลยจะไปไหน อ่านั่นหัวน้ำมันเราจะไปสำนักคอมกันเหรอ
ถูกไปสำนักคอมก็ได้ไป เจอกันสำนักคอมครับ แล้วก็อยู่ห้องแช่ฟรีซเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ดู โอ้โห สู้ชีวิตมากคือไม่มีที่อยู่ก็ต้องมาอยู่ที่นี่หรอ เกินไปปะ เฮ้ยมึงเอาผ้าห่มมาฝากกูหน่อยดิ เฮ้ยเดี๋ยวกูห่มด้วย หนาวแน่นอนอ่ะมันมีที่นั่งไหมอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเปิดวอลที่ร้าน
พุ่งออก
ร้าน
ร้าน
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตามียายเลี้ยง
ตามียายเลี้ยง
<laughs> ดู คือน่ากินมาก
ถูก
อร่อยมากด้วยจริงไหม
มึงเกรงใจเขาหน่อยเขาก็
แต่ยังไม่แกยังไม่กินนะอร่อยมาก
<laughs> ก๋วยเตี๋ยววันนี้ชามละสี่สิบบาทนะคะทุกคนแล้วก็ส้มตำพิเศษเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวหารกันก็จะรู้เองเดี๋ยวเราจะไปหักลบให้ใน
ได้ คนละเจ็ดพัน
โอ้โหก๋วยเตี๋ยวชามละเจ็ดพัน
คือต้องเราต้องพูดช็อตให้มันจะใส่เอฟเฟกต์ได้อะ
มึงเอา อันนี้มึงลงไหม
ใช่ไหมคนเบียวมากินบอกคนเบียว
มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
มามอสเดี๋ยวลูก
คุยแต่กับเขาก็รู้ว่าเขาหลอก
เออ
อ้าวนี่ใส่เสียงช็อตนะมึงใส่เสียงช็อตนะ
โอเคจ้าเดี๋ยว
คือต้องพูดให้ชัดอ่ะ
กินเสร็จเราจะไปทำงานต่อกันที่ตึกคิวซอฟเราเจอกันจ้าบ๊ายบาย
เย่
นี่นะคะแล้วก็มาอยู่หอเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นั่งแต่งหน้าอยู่นะคะเราไปซื้อข้าวมาห้าสิบบาทนะคะทุกคนน่ากินมาก เดี๋ยวไปกินข้าวเราก็จะไปอาคารพละกันนะคะ เจอกันจ้า ก็อยู่กันที่ตลาดน้อยนะคะทุกคนเรามากินขนมจีนที่หมดแล้ว สามสิบบาท
เอาโดบขายแสดงว่าเมื่อคืนจัดหนังกันเหรอ
เฮ้ยเอา นี้นะคะ เราอยู่กันที่คณะไอทีนะคะทุกคนเรามา นั่งทำงานกันอยู่โต๊ะ อันนี้อ่อนเราจะมานั่งทำงานกัน ก็ วีคนี้นะคะก็ <laughs> เงินห้าร้อยคือใช้ยากเกินไปสำหรับเรา อันนี้ก็สิบบาทแล้วนะ <laughs> นั่นแหละ ทุกคน ใช้ไม่ได้นะคะหนึ่งอาทิตย์ในมอ แต่ถ้าใครประหยัดจริงๆเราว่าได้นะ แต่เราทำไม่ได้แค่นั้นเอง โอเค บ๊ายบาย เจอกันวีคหน้าครับผม